สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาการงานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จะมาพูดถึงในเรื่องของงานบ้าน งานบ้านที่นักเรียนเคยทำอยู่ที่บ้านนั้นมีมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้านถูบ้าน นะคะ แต่การทำงานทุกอย่างจะต้องมีการวางแผน ทำไมถึงต้องมีการวางแผนเพื่อที่จะให้งานนั้นกระชับและก็เสร็จได้ตรงตามเวลา ดูในตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นงานงานบ้านที่ครูยกตัวอย่างให้ดูก็คือการถูบ้าน การถูบ้านนั้นมันจะมีวิธีแล้วก็ขั้นตอนคือหนึ่งวัตถุประสงค์ของการทำการวางแผนการทำงานและการปฏิบัติงานเป็นไปตามที่เรากำหนดหรือไม่ วัตถุประสงค์ทำไมถึงต้องมีการถูบ้านเพื่อให้บ้านสะอาดน่าอยู่นะคะสองอ่าสามนะคะข้อที่สามการวางแผนการทำงานทำเมื่อไรใครทำอุปกรณ์ทำอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่นทำเมื่อไรก็คือเช้าวันเสาร์ ใครทำฉันกับพี่อุปกรณ์มีอะไรบ้างผ้าคีริ้วถังน้ำทำอย่างไรถูพื้นบ้านโดยซักผ้าคีริ้วแล้วก็บิดหมาดๆถูพื้นบ้านจากด้านในออกด้านนอก สรุปการทำงานก็คือสามารถปฏิบัติได้ตามขั้นตอนที่กำหนดได้ ในแบบฝึกหัดถ้านักเรียนนะคะจะทำยกตัวอย่างไม่จำเป็นต้องเอาการถูบ้านอาจจะเป็นการกรอกน้ำการทิ้งขยะหรืออื่นๆนักเรียนก็สามารถวางแผนการทำงานเพื่อที่จะทำงานนั้นได้เสร็จตามเวลาที่กำหนดขอบคุณค่ะ